นี่นะคะ หลังจากที่เราตากแดดมาแล้วนะคะ2 วันนะคะ วันนี้เราจะล้างสิ่งปฏิกูลนะคะ ล้างให้หมดเลยนะคะ เพราะเราได้ลอกออกไปแล้วนะคะ หลังจากที่ลอกสระออกไปแล้วรอบนึงนะคะ เราก็จะมาฉีดเศษปฏิกูลอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็จะตากแดดอีกวัน2 วันนะคะ ก่อนที่จะเอาน้ำใหม่ลงบ่อธรรมชาตินี้นะคะ ล้างไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเราล้างอย่างนี้เสร็จเนี่ย เราจะดูดน้ำที่เราล้างเนี่ยออกอีกรอบนึงนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ เราจะฉีดอย่างนี้เลยนะคะ ฉีดลอกเศษปฏิกูลนะคะ ออกไปหมดเห็นไหมคะ เริ่มสะอาดขึ้นแล้วนะคะ เริ่มสะอาดขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะลอกใบไม้ที่ติดในนี้อีกทีนะคะ นี่เห็นไหมคะ นะคะ หลังจากที่คุณดำเขาลอกไปแล้ว2 วันนะคะ เราก็จะมาลอกอีกรอบหนึ่งนะคะ
ลอกเพื่อให้ถึงทรายครับพี่ตุ้มเห็นไหมลอกให้เป็นดินทรายนะครับ
ลอกให้ถึงดินทรายเลยนะคะ เราจะให้สะอาดที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ เดี๋ยว ก็จะโกยเศษแบบนี้นะคะ พอคุณดำแกโกยมาแล้วเราก็จะ หยิบเศษพวกนี้นะคะ เอาไปทิ้งข้างนอกนะคะ เพราะถ้าดูดเนี่ยเดี๋ยวมันจะติดกับท่อนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราโกยแบบนี้นะคะ จนที่คุณดำบอกว่าต้องโกยให้ถึงทรายนะคะ หน้าตาที่โกยถึงทรายจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ ที่คุณดำกำลังโกยอยู่นะคะ นี่คือสะอาดมากนะคะ นี่ จะเป็นทรายแบบนี้เลยนะคะ โกยให้ถึงตัวทรายเขาเลยนะคะ เท่าที่เราจะทำได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือปุ๋ยอย่างดีเลยนะคะ ที่เราจะเอาไปบ่มนะคะ ที่พันธุ์ต่างๆด้านในของเรานะคะ พวกเศษมูลช้างในบ่อนะคะ ที่เราเอามา เราจะเอามาบ่มนะคะ เดี๋ยวสักพักหญ้าก็จะขึ้นเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเอามาใหม่นะคะ
แรง
หลังจากที่เราเอาน้ำเนี่ยฉีดสิ่งสกปรกนะคะ ทั้งหมดเนี่ยลงไปรวมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณดำเนี่ยดูดน้ำที่สกปรกออกอีกครั้งหนึ่งนะคะ และถ้ามันยังไม่สะอาดเนี่ยเราจะลอกแบบเนี้ยจนกว่ามันจะสะอาดนะคะ อาจจะทำประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณดำดูดนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันกับปุ๊กกี้ใน EP หน้านะคะ ว่าบ่อธรรมชาติของเราจะใสและสะอาดและสวยขนาดไหนนะคะ ตามชมใน EP หน้านะคะอ้าวคุณดำลุย เรากำลังทำการดูดน้ำสิ่งปฏิกูลออกไปครั้งที่ 3 แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ใครที่ต้องการติดตามนะคะปุ๊กกี้นะคะ ติดตามได้ช่องทาง Facebook กับช่องทาง YouTube นะคะ และใครที่ต้องการบริจาคค่าอาหารช้างและยานะคะ สามารถติดตามได้ในเพจ I Love Elephant สมุยนะคะ และเพจ Pookkie love YOYO ค่ะ